มาชมสัตว์ป่ากันต่อนะคะ ทุกคนที่เห็นอยู่นี่นะคะเป็นเสือโคร่งค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเจอเสือโคร่งกำลังกินกระต่ายพอดีนะคะ ทุกคนเป็นจังหวะเหมาะที่ว่าเสือโคร่งจับกระต่ายได้นะทุกคน ก็นี่ค่ะที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือเขากำลังนั่งกินเลยค่ะ ทุกคนอย่างอร่อยอร่อยเสือโคร่งตัวนี้นะคะตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนดูค่ะ น่าเกรงขามากๆเลยนะคะ ลายสวยเลยค่ะ ทุกคน กินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจนะคะ พอมองดีๆแล้วก็หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะเขาเห็นเสือโคร่งตัวนี้นะลากตัวกระต่ายมานะคะ มานั่งกินอยู่ตรงนี้นะคะเราก็อ๋อเหรอเป็นกระต่ายจริงๆเหรอไม่น่าเชื่อเป็นกระต่ายขาวนะคะ ทุกคน และตัวต่อมานะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นอูฐนะคะ นี่ขนสวยเลยค่ะ อูฐประมาณ 4-5 ตัวนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ วันที่พวกเรามานะคะ ทุกคนอากาศเย็นนิดๆนะคะ ประมาณ 15-16 องศานะคะ สังเกตเห็นขนของอูฐนะคะปลิวนิดนึงนะคะน่ะอากาศหนาวนิดนึงค่ะทุกคนยังไม่ถือว่าอากาศอุ่นมากนะคะ ทุกคนยังถือว่าเย็นๆอยู่นะคะนี่คือขนสวยมากเลยค่ะ ชอบค่ะอูฐและตัวต่อมานะคะ ทุกคนมาดูความน่ารักของเขานะคะ ตัวนี้เขาเรียกสุนัขทุ่งหญ้านะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมน่ารักค่ะยืนเห็นพวกเรามาก็ยืนแบบยืน <laughs> ดูท่ายืนของเขาน่ารักมากๆเลย <laughs> มองซ้ายมองขวาเขาเห็นคนนะคะเขาก็ไม่กลัวนะนี่เขาพวกนี้เขาจะอยู่ในรูนะคะ ทุกคนเขาจะขุดเป็นโพรงในรูนะคะ เป็นโพรงใต้ดินนะคะ ทุกคนมีเยอะหลายตัวนะคะนี่ตัวเขาน่ารักค่ะ ทุกคนอ้วนปุ๊กเลยนะคะ สัตว์กลุ่มต่อมานะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าทาคินนะคะ ทาคินหรือว่าแพะป่าแพะกนูนะคะ ตัวนี้นะคะจะพบได้ในเทือกเขาหิมาลัยทางฝั่งตะวันออกของจีนนะคะ ทุกคนก็จะมีเขานะคะ มีเขาเหมือนวัวนะคะ ทุกคนส่วนตัวที่เห็นนี้ก็เป็นเสือโคร่งนะคะ จะเป็นเสือโคร่งเล็กกว่าที่ตัวที่เห็นนะคะ ทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาแยกโซนมาอยู่โซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นป่าเป็นต้นไม้เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นพวกต้นโอ๊กต้นอะไรนี่นะคะ ทุกคนนี่กำลังนอนอยู่ค่ะ เสียงคำรามเสียงดังเลยค่ะตัวนี้ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าตัวที่กิน <laughs> กระต่ายนะคะ ทุกคนตัวนี้จะตัวเล็กกว่าค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นเสือจากัวค่ะ ทุกคนเขาก็จะแยกโซนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสือจากัวค่ะ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ทุกคน ลายสวยมากค่ะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นหมูค่ะทุกคนหมู <laughs> หมูพันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันดูน่ารักดีค่ะทุกคนขนมันทองๆนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัวนี้คือหมีค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมีน้ำตาลนะคะกำลังพากันนอนเลยค่ะทุกคน ตอนที่เรามาตอนกลางวันนะคะ เขาพากันนอนค่ะ